สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้เรามาพามาชมที่แปลงใหม่ค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยค่ะนะคะ เรากำลังเปิดที่แปลงใหม่ค่ะ เข้ามาดูครั้งแรกเนี่ยชอบเลยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มันเป็นพื้นที่สวน มันเป็นพื้นที่เกษตรนะคะ แต่อยู่ในที่เจริญนะคะ เข้าจากถนนใหญ่เส้น 304 ฉะเชิงเทรากบินทร์บุรีเนี่ย เข้ามาแค่2 โลครึ่ง วิ่งตรงมา วิ่งตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยประโยชน์ลำแพง 3 นะคะ เข้ามาตรงมาเนี่ย 800 เมตรนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาประโยชน์ลำแพนเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ย2 โลครึ่งนะคะ วิ่งจากตัวเมืองฉะเชิงเทรามาถึงที่แปลงเนี่ย14 กิโลค่ะนะคะ เข้าไปถึงตัวเมืองบางคล้าเนี่ย ตลาดน้ำเนี่ย มันแค่ 9 กิโล 10 กิโลเองค่ะนะคะ ตลาดน้ำบางคล้า ที่แปลงเนี่ย เนื้อที่กำลังดีค่ะ เนื้อที่กำลังดี เนื้อที่กำลังดี เดี๋ยวดูนะคะ เนื้อที่กำลังดีค่ะ 7 ไร่ 1 งาน 73 ตารางวา เกือบ 7 ไร่ครึ่งเห็นไหมคะ ราคาเบาๆเลยค่ะนะคะ ถนนทางเข้าเนี่ยเป็นถนนลาดยางใหญ่ รถใหญ่สวนได้ ไฟฟ้า 3 เฟสแม่ไฟฟ้า 3 เฟสประปาภูมิภาคค่ะ เราจะทำเป็นสวนเกษตรอย่างที่ว่าเนี่ย แล้วก็พักอาศัยเนี่ยสบายๆเลยเหมาะมากนะคะ ที่แปลงนี้อยู่อำเภอบางคล้า ตำบลเสม็ดใต้ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เนื้อที่ 7 ไร่ 1 งาน 73 ตารางวา เราขายราคาเบาๆนะคะ เรากำลังเคลียร์ลิ่งด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าติดถนนกว้างเนี่ย 40 เมตร เนี่ย แปลงเราเนี่ย ด้านหน้าติดถนนลาดยางเนี่ยกว้าง 40 เมตร เรากำลังเคลียร์ลิ่งถมด้านหน้า ถมด้านหน้าให้เต็มนะคะ เข้าไปปุ๊บ เราจะเคลียร์ลิ่งถมด้านหน้าให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สวยไร่ถึงไร่ครึ่ง ถมให้เต็ม ที่เหลือเนี่ยจะเป็นยกล่อง 3 ล่อง เพราะเดิมเนี่ยเขาไปล่องสวนอยู่นะคะ ยังมีมะพร้าวหลงๆอยู่ค่ะ เพราะเจ้าของเก่าก็ทิ้งมานานเป็นสิบๆปี มันก็รกร้างว่างเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้สวยเหมือนแปลงข้างๆ แปลงข้างๆเนี่ยเขาปลูกมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมเขาตัดทีเป็นคันๆรถเลยค่ะ มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยรับประทานแล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ขายได้แน่นอน ไม่ต้องกลัวค่ะ ของดีไม่ต้องโฆษณาเยอะนะคะพอเราเลี้ยวเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราจะถมด้านหน้าเนี่ยไร่ถึงไร่ครึ่งปุ๊บ เราจะยกล่องเป็น 3 ร่องด้านหลัง หนึ่งร่องสองร่องสามร่อง เราจะยกร่องขึ้นมาให้สูง เพราะพื้นที่มันตื้น พื้นที่เดิมๆมันตื้น รถแมคโครเนี่ยลงไปนะ น้ำมันท่วมอยู่แค่ตีนตะขาบอะค่ะ มันตื้นมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะยกร่องให้สวยงามให้ใหญ่ ให้มีน้ำใช้ได้ทั้งปีทำการเกษตรนี่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะข้างๆเนี่ยเป็นร่องน้ำสาธารณะเนี่ยซ้ายฝา จะพาดู อำเภอบางคล้าเขาดีอย่างนี้นะคะ ของเราเนี่ยเป็นฝั่งเหนือ น้ำไม่เคยท่วมค่ะ มันมีบางคล้าฝั่งเหนือฝั่งใต้นะคะ เนี่ยมันมีร่องน้ำให้เราใช้ทั้งปีเลยในแปลงข้างๆสวนมะพร้าวเต็มพื้นที่10 กว่าไร่ นะคะ เดี๋ยวเราจะเนรมิตที่แปลงนี้ ให้สวยงามเหมือนแปลงข้างๆนะคะ ใครสนใจอยากทำงานเกษตรปลดเกษียณมา ลงทุนไม่เยอะ เพราะเราลงทุนไว้ให้แล้ว นะคะ แค่เพียงแต่หาผลหมากรากไม้ที่ท่านต้องการ อยากปลูก เอามาลงปลูกได้เลยค่ะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ย พร้อมปลูกบ้าน ไฟฟ้าประปาพร้อม ด้านหลังเคลียร์ลิงไปร่องสวนให้หมด ดินอย่างดี เดี๋ยวพาไปดูดิน เดี๋ยวพาไปดูดินค่ะ ดินร่องสวนดียังไง ดินร่องสวนดียังไง เดี๋ยวพาไปดูดิน เด้อตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ดินดียังไง เห็นไหมคะ ดินดีดินดีมาก ดินดีมากร่วนซุยเลยค่ะ ร่วนซุยเลยเห็นไหมคะ ใครกำลังมองหาที่ดินอยู่ บุญนำค้าที่ดิน ขอเสนอที่แปลงนี้เลยค่ะ7 ไร่ 1 งาน 73 ตาวา ขายราคาเบาๆค่ะ ไร่ละแค่800,000เคลียร์ลิงทุกอย่างให้พร้อม นะคะ สนใจเนี่ยนะคะ โทรมาเลยค่ะ 0876168544 ค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ นะคะ เราจะเคลียร์ลิงให้อีก 3-4 วันก็เสร็จแล้วนะคะ จะสวยแน่นอน อยู่อย่างร่มรื่น อยู่กับการเกษตรร่มรื่นนะคะทำงานการเกษตรเนี่ยเป็นของแน่นอนค่ะ นะคะ เพราะอาหารเนี่ยเป็นของจริง นะคะ และพื้นที่ดินเนี่ยไม่มีงอกไม่มีเพิ่ม ราคาเนี่ยเราเคลียร์ลิงให้พร้อมเนี่ย ถ้าใครสนใจเนี่ยมาได้เลยค่ะ โทรมาก่อนก็ได้ เดี๋ยวพาชมพื้นที่นะคะ แปลงข้างๆเนี่ยไปถามได้เลยค่ะ เขาขายไร่ละล้าน นะคะ เขาขายไร่ละล้าน แต่ของเราราคาย่อมเยาวฝ่านะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ ด้านหน้าติดถนนเนี่ยมีบ้านตลอดทางตลอดแถบเลยค่ะ ตั้งแต่เข้ามา2 โลครึ่งเนี่ย เป็นตลอดแถบเลย แล้วก็พอเลยที่เราไปเนี่ยมันไปอ้อมเป็นวงแหวนมีถนนด้านหลังอีก ที่แปลงเนี่ยถนนสองด้านถนนหน้าถนนหลังเลยค่ะ เป็นถนนสาธารณะ แต่ถนนด้านหลังน่ะอบตเขาเป็นคนทำตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ